กุนซือเชียงรายปลื้มผลงานโชติภัทรเผยยืนตัวจริงยาวๆ มาซามิ ทากิ กุนซือใหญ่กว่างโซ้งสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ชื่นชมโชติภัทร พุ่มแก้ว บอกตัวจริงยาวๆ ส่วนเรื่องชาช่าจะลงเมื่อไหร่ ขอเก็บไว้เป็นความลับ ภายหลังจากที่กว่างโซ้งสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด เปิดบ้านเฉือนชัยเหนือพีทีประจวบ หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ ห้า เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน หกสาม โดยได้ประตูชัยจากลูกโขกของโชติภัทร พุ่มแก้ว ในนาทีที่ สามสิบเอ็ด นั้น ล่าสุด มาซามิ ทากิ กุนซือใหญ่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด เปิดเผยหลังเกมว่า เกมนี้เป็นเกมที่เรารวมตัวกันมา สอง เดือน ในการเตรียมตัวเพื่อที่จะกลับมาเล่น ซึ่งทุกคนตั้งใจเล่น ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ตามเป้า พร้อมกันนั้นมาซามิ ทากิ ยังได้พูดถึงผลงานของโชติภัทร พุ่มแก้ว ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมนี้ว่า เขาพัฒนาขึ้นในทุกๆวัน ในการมาซ้อม และเกมกับพีทีประจวบ ทำให้เรามั่นใจว่าเขาจะสามารถขยับมาเป็นผู้เล่นตัวจริงได้เรื่อยๆ และเชื่อว่าเขาจะทำผลงานได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับ โดยเกมต่อไปที่จะบุกไปเยือนนครราชสีมามาสด้าคงไม่ใช่งานง่าย เขาเป็นทีมที่มีผู้เล่นที่ดีทีมหนึ่ง ต้องมาดูว่าจะวางแผนอย่างไร ส่วนเรื่องที่ว่าจาจากองหน้าตัวใหม่ของเราจะลงสนามได้เมื่อไหร่ เรื่องนี้ขอเก็บไว้เป็นความลับสุดยอดของเรา จริงๆ ถ้ารูปเกมกับพีทีประจวบเป็นอย่างที่หวังไว้ เราอาจจะได้เห็นชาช่าแน่นอน